สวัสดีครับ พบกับผมครับ ผมอัดครับ วันนี้ผมพามาชม gadget อีกตัวหนึ่งในส่วนของ รถ camper ควรจะมีครับ มันก็คือ มุ้งครับ คราวนี้ผมติดมุ้งนะครับในรถแตงโมนะเวสฟาเรีย นะครับ อันนี้ของพี่ท็อปไข่มุกดำนี่เองครับ ก็ตัวนี้ <coughs> ด้านหลังเนี่ยของเราจะทำเป็นมุ้งครับ แบบนี้เลยเข้ารูป นะครับ ก็จะ เว้าตำแหน่งของ ฝาท้ายไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กแบบนี้ มันจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ และเข้ารูปพอดีเป๊ะ เราจะไปดูข้างประตูสไลด์กันครับ ตอนนี้ยังอยู่ในการติดตั้ง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ประตูสไลด์ อ่าเราก็จะเป็นเป๊กด้านบนนะครับ เป๊กด้านบนแล้วก็ด้านล่างข้างๆก็จะเป็นเป๊ก รุ่นนี้เราจะใช้เป็นเป๊กครับ ก็จะติดตั้งได้ เข้ารูป แล้วก็เวลาเราจะใช้งานเนี่ย เราสามารถปิดประตูได้นะครับ ก็ ฝากผลงานของ Asia Camper ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ในเรื่องของมุ้ง ซึ่งในเรื่องของมุ้งเนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะครับ ที่สามารถใช้งาน ที่เราทำไปเป็นแบบมาตรฐานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อ่า ไปดูได้นะครับ ใครอยากได้รุ่นไหนตอนนี้ถ้าในของเรื่องของมุ้งเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ โฟกแตงโม ที สาม ที สี่ ที ห้า มีหมดเลยนะครับ ในรุ่นของ ที สาม ที สี่ ที ห้า ก็จะมีในรุ่นของ เป็นแม่เหล็กนะ ไม่ต้องเจาะครับ ซื้อไปใช้ได้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ในของ High Edge หลังคาเตี้ยนะครับ รุ่นก่อนปัจจุบันก็มีของ ในของ Majesty มีนะครับ Majesty ก็มี Venturi รู้สึก Venturi จะมีฝาท้ายนะครับมันจะเป็นแบบรุ่นเจาะนะครับ อยากได้รุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้ครับ Hyundai เอช วัน ก็มีครับ ในเรื่องของมุ้งนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ